ซอย3แล้วก็เข้าแยกซอย1ครับ
ใช่ครับ มีช่างภาพ
เปิดร้านนะพี่
มานานหรือยัง อันนี้เป็นสูตรของคุณยายครับ สูตรจากกรุงเทพ
เมื่อก่อนทำงานอะไรอะพี่
เมื่อก่อนผมเป็นพ่อครัวตามโรงแรมครับ ข้าวสวยนะ
ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับก่อนที่จะผันตัวมาเปิดร้านอาหารเองที่บ้าน
ก่อนหน้านี้ เป็นพ่อครัวตามโรงแรมตามร้านอาหาร ร้านอาหารฝรั่งพวกร้านอาหารเม็กซิกัน
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
แล้วผันตัวมาเปิดร้านเองยังไง
ผันตัวมาเปิดร้านเองที่บ้านได้ยังไงก็เจอโควิดนะพี่ แล้วทีนี้กระแสแรงขึ้นทุกวัน
ครับ
ตลาดก็ปิดตัวลง ตลาดปิดตัวลงได้สักพักก็เลยมีความคิดริเริ่มที่จะ เปิดร้านขายของที่บ้านเพราะว่าเราเป็นคนค้าขายอยู่แล้วแล้วเราชอบทำอาหารอยู่แล้วพี่
แล้วทางร้านของเราเนี่ยครับมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ทางร้านของเรา ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ เริ่มต้นที่25 บาทก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ30 บาทครับ พิเศษบวหมูเด้งบวหมูสับอย่างละ10 บาทจ้ะ
แล้วในส่วนของอาหารตามสั่ง
ในส่วนของอาหารตามสั่งก็จะมี ข้าวผัดเบคอน กะเพราเบคอน กะเพราเนื้อโคขุน กะเพราเนื้อเป็ดแฮมเบอร์ก กะเพราหมูเด้งกะเพราลูกชิ้นครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่ากะเพราปีศาจ
มัน รสชาติมันจัดจ้านพี่รสเด็ดเผ็ดแห้ง มันใครเขาถามนะว่ากะเพราปีศาจเฮ้ยมันคือกะเพราอะไรวะ ต้องลองพี่ต้องลอง
ได้รับผลตอบรับยังไงบ้างครับจากที่เราเปิด
ผลตอบรับจากที่ กลับมาเปิดร้านที่บ้านใช่ไหมพี่
ครับ
ก็ คนแถวนี้ด้วยแล้วก็ คนรอบข้างก็ให้การตอบรับที่ดีครับ อีกอย่างร้านผม คนตกงานคนท้องแก่คนพิการทานฟรีพี่
ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรครับที่นำเสนอ 12 ครั้งอะไรเมื่อกี้ครับ
อ๋อทางร้านก็จะมี โปรโมชั่นนี้นะครับ อยู่หลังนามบัตรนี่ก็จะ1จานเท่ากับ1ตาปั๊มครับผม
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
อะไรก็ได้ครับจะเป็นข้าวหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
อยากฝากกำลังใจถึง ผู้ที่แบบตกงานเหมือนเรายังไงบ้างครับ
อยากฝากกำลังใจถึงผู้ที่ตกงานเหมือนเรา ก็คือ มันโควิดอ่ะพี่ มันห้ามอะไรไม่ได้มันเป็นกันทั่วมันไม่ได้เป็นแค่บ้านเรามันทั่วโลกอ่ะมันต้อง ยอมรับแล้วก็ ทำใจไปกับมันนะแต่สิ่งหลักๆเลยคืออย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ใช่คนรวยนะ แต่ผมว่าคนตกงานเหมือนกัน ผมเห็นหลายๆคนเขาตกงานอ่ะ ผมก็อยากให้เขาได้อิ่มได้ทานเหมือนที่ผมได้อิ่มได้ทานครับ